กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามดูกันว่าภารกิจสุดท้ายของหนุ่มตีจะต้องทำอะไรกันบ้าง
ไปลุยกันต่อเลยค่ะ
เย้
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสี่ขาเป็นไปอย่างวุ่นวายครับ นี่ถ้าผมรู้ก่อนนะครับ ผมจะชวนเมาคลีมาช่วยจับด้วย <laughs> ทำไมล่ะครับ ก็เมาคลีลูกหมาป่าไงครับ ไม่น่าเล่นเลยอะ
เอ่อตอนนี้นะครับหลังจากจับกันมานานแล้วฮะส่วนใหญ่จะได้แต่ว่าก็มีบางตัวที่มันไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่าบางทีจับจับจับแล้วเนี่ยมันชอบวิ่งวิ่งข้ามถนนมาก็กลัวมันจะโดนรถชนนะก็ตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปให้อาหารดีกว่าครับผมอันนี้ง่าย ๆครับ เฮ้ยเฟิร์นเคยมานี่
อะไรอะ
เท้าเต็มเลย
อย่าบอกว่าเป็นเสือสาว
แง่มหัวสองคนเนี้ย
พี่มันท่วมมานานเนี่ยพี่ตรงเนี้ย
ลดลงเยอะแล้วครับ เยอะมากแล้ว
ท่วมสูงสุดนี่เท่าไหร่
สิบเซน
แม็กนี่เป็นจิตอาสาหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว
ของ เอส โอ เอส
ใช่
ของที่นี่ใช่ไหมครับแล้วบ้านเราอยู่แถวนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ บ้านอยู่แถวนี้ท่วมไปแล้วครับหลังหนึ่ง
ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
บริเวณเนี่ยมีสุนัขที่ให้เราช่วยเหลือประมาณกี่ตัว
ก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว
ที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยหมาเนี่ยมันปัญหามันคืออะไรครับ
ปัญหาคือมันหิวครับหิวแล้วก็นี้ไม่มีคนดูแลด้วย
ก็โดนโดนชนไปเยอะหรือยัง
สี่ตัวครับตอนวันนี้ล่าสุดตายไปสี่ตัวแล้วเพราะชาวบ้านมาบอก
เฉพาะวันนี้เหรอ
ใช่ครับผม
แล้วและคิดไงทำไมถึงอยากมาช่วยตรงนี้พี่
จริงๆแล้วเราเราอยากมีส่วนร่วมในภาคสังคมด้วย
สุดยอดครับพี่ครับ เยี่ยมเลยครับ
หล่อมาก
ลุยน้ำมาได้ไม่เท่าไหร่ครับเฟอร์โน่ของเราก็เจอเป้าหมายซะแล้ว สงสัยดวงจะสมพงกับน้องหมานะครับเนี่ย กระดิกหางกันดิกดิกดิกเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พี่ดูแลอยู่ใช่ไหมครับ
ครับก็มันหนีมามันก็มาอยู่เนี่ยเราก็เลี้ยงมัน
มีทั้งหมดกี่ตัวครับเยอะไหมพี่
หกตัวครับก็สงสารมันนะฮะมันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกัน
อ๋อ
รู้ว่าใครสำคัญเสมออย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร
พี่ข้างในมีมีสุนัขไหมครับอยู่ข้างในอ๋ออ๋อไปลำบากใช่ไหมครับลึกแค่ไหนข้างเข้าไปข้างใน
โอ้ย
ถึงหน้าอกไปเดินกลับเถอะ
เราไปให้ที่เราให้ได้
ใช่ครับเพราะว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
ช่วงกลับคืนยังมีกัน
นะฮะหลังจากที่ผมพยายามมาได้ปักใหญ่ๆครับไม่ยอมกินครับก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเผื่อว่าจะมี คุณสุนัขท่านใดนะที่เกิดหิวขึ้นมาก็มากินตรงนี้แล้วกันนะครับ
การให้อาหารสุนัขนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องขึ้นอยู่กับหน้าตาด้วยนะครับโอ้โห ถ้าหน้าตาไม่ดีเนี่ยสุนัขมันอาจจะเมินได้นะครับ
โอ้ว่าไงลูกว่าไงว่าไงคะว่าไง
โอ้โหโอ้โห
ว้าว
ล้างหน้าอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บไหม
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยรังเกียจอ่ะเขารังเกียจอ่ะ
กินแล้วดีใจจังเลย กินแล้วตอนแรกไม่กล้ากินแล้วก็ไปดมๆอยู่มันหมดแล้วไงตัวดำกินหมดแล้วนี่ไป ใส่เพิ่ม
ฝีมือการให้อาหารของเฟอร์โนถือว่าน้องหมารับประทานนะครับเนี่ย ผ่านเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดู Tee Vivid กันบ้างนะครับว่าพี่เขาเนี่ยจะชนะใจน้องดำได้หรือเปล่า
หัวใจเต้นรัว ตั้งแต่แรกพบ ให้ทำยังไง
น้องดำคงจะตามไม่ถึงนะครับที่ไม่ยอมกินของที่พี่ตีตักให้ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ต้องมีสักตัวที่เห็นคุณค่าของพี่ Tee Vivid ของเรา <laughs> สู้ๆครับพี่ตีครับ กฎของธรรมชาติมีขึ้นก็ต้องมีลงการช่วยน้องหมาก็เหมือนกันครับเมื่อช่วยยกน้องหมาขึ้นมาแล้วก็ต้องยกน้องหมาลง <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย เอามามาช่วยกันหน่อยครับพวกเราอุ้ยเล่อุ้ย
พี่เจียวแล้วตัวนี้ก็ไม่เอาไปอ่ะพี่
ไม่ค่ะไม่เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเขาจะมารับต่อค่ะ
ที่เห็นบนรถเนี่ยมีสองตัวนะครับจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ครับแต่เผอิญเจ้าของหมาตัวจริงเนี่ยเขาขออาสารับหมาไปดูแลเองก็เลยเหลือแค่สองตัวที่ไม่มีใครรับไปอุปการะนะครับ พูดแล้วน้ำตาผมจะแตกแล้วครับผมโอ้
ก็เรียกได้ว่าเราผ่านภารกิจวันนี้มานะครับแต่ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
นี่ส่วนหนึ่ง
อ่าจริงๆพี่เขาต้องมาทำแบบนี้เนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่เต้
ถ้ามีเหตุฉุกเฉินแจ้งมาก็จะออกทันทีเลย
แล้วเราเอาหมาลงมาทำไมพี่จะย้ายนะ
อ๋อคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ที่เก็บน้องหมามาทั้งหมดเนี่ยค่ะคือเป็นการเพื่อจะรอย้ายต่อก็ช่วงเย็นค่ะเป็นช่วงสลับเวลากันเดี๋ยวก็จะมีคนมารับต่อค่ะเป็นพื้นที่ที่ฝากเขาไว้ได้ค่ะ
เขาจะมี แตะมือกันมาอีกแก๊งหนึ่ง
อืมคราวคราวนี้ลักพาไปเลย
เป็นแก๊งรถกระบะ
เอาแก๊งรักหมานี่ไม่ใช่
รักรักอันนี้รัก
รัก
รักรอเรือ
เข้าไปให้อาหารเขาบอกว่ามีคนมาขอซื้อหมาด้วยนะ
ซื้อไปเลี้ยงดูเหรอ
เขาซื้อไปกินกัน
ได้
มีเราจะไปไหม
มีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็ฝากถึงคนที่เลี้ยงสัตว์ทุกคนนะคะนะคะถ้า เอาเขามาแล้วนะคะในชีวิตเราแล้วเนี่ย ก็ขอให้รับผิดชอบเขาให้มากที่สุดนะให้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
อืม
ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะได้เห็นละว่าวันนี้เนี่ยพี่ๆเขาทำอะไรบ้าง ศูนย์ เอส โอ เอส เนี่ยมีเพื่ออะไร ใครที่อยากจะ
บริจาค
อ่าติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
บริจาค ครับ
สามารถเข้าไปดูได้นะคะในหน้าเพจของ เอส โอ เอส Animals Thailand นะคะ
เฟส
เป็น Facebook นะคะ ก็จะเป็นรวมเรื่องราวฉุกเฉินต่างๆใครถนัดตรงไหน
ครับ
ใครช่วยเหลือตรงไหนได้ เข้าไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
เอาหรือไม่ก็เข้าไปที่พัฒนาการก็ได้ครับ ถ้าใครอยากได้ลูกหมาก็ไปเอาได้ หาบ้านให้น้อง
สู้ๆนะครับพี่ขอให้ทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะ
ครับ
อ่า
กับ เอส โอ เอส Animal Thailand นั่นเองพี่เจี๊ยบแล้วก็พี่เต้นะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากนะคร
มากครับ
มากค่
ับขอบคุ
ขอบคุณครับ
ะ
ณมากครับหนุ่มตีของเราวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็รู้สึกว่าจริงๆภารกิจนี้ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ
ครับ
นี่ขนาดผมมาแค่วันเดียวนะพวกเรามาแค่วันเดียวยังรู้สึกว่า
แล้วพวกพี่ๆเขาทำทุกวันเห็นพวกพี่ๆเขาเดินเข้าไป
ที่ อืม
หาหมาแบบลูกลูกอย่างเงี้ยเนาะคือแบบว่าเออเขารักจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่แต่เห็นเห็นบางช็อตก็เหมือนกับเหมือนหมาก็จะรู้สึกได้นะว่าใครที่รักมันนะ
เออ
ใช่อย่างอย่างเมื่อกี้ตอนตอนเฟิร์นเดินไปหมาเดินหนีนะครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมมือเลยอ่ะ
อืม
นะ
ครับทิ้งท้ายครับคุณตีครับเชื่อว่าแฟนๆรออยู่ฝากผลงานครับผม
ตอนนี้มีผลงานเพลงนะครับเอ่อตอนนี้ทำเป็นชื่อวงนะชื่อวง Vivid นะครับแล้วก็ปล่อยซิงเกิลแรกไปชื่อเพลงหน้าที่ฉันก็เสียใจนะครับแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะตามมาอีกเร็วๆนี้นะครับชื่อเพลงจะเลิกเจ้าชู้นะครับผมปลายปีนี้ประมาณธันวานะครับอาจะมีการรวมตัวของ
ชื่อ
เอ เอฟ ทั้งแปดซีซั่นเลยนะครับ
โครงการนี้มีชื่อว่า
เอ เอฟ All Season ยังไงติดตามข่าวได้ครับผม
ถ้าน้ำลดปุ๊บเจอกัน
อืม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตีด้วยนะฮะตี
ครับผม
Vivid นั่นเองนะครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่ดอมครับขอบคุณเฟิร์น
ับ
ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่ เอส โอ เอส ครับผมขอบคุณครับ
จ้าแหมเทพคุณพระทุนกระหม่อมแน่
โอ้ยมารยาทดีจังเลยลูกเอ้ย อืม
ภารกิจในวันนี้หนุ่มตีของเราทุ่มกันสุดตัวเลยทีเดียวนะครับทั้งตากแดดลุยน้ำท่วมแถมยังช่วยน้องหมาแบบเหนื่อยไม่มีบ่นถึงหมัดเห็บจะเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถขวางทางพี่ตีได้จริงๆครับรับรองว่าหลังจากวันนี้ไปไม่มีหมาตัวไหนกล้ากัดพี่ตีของเราแน่นอนครับบอกได้เลยครับว่าหมาซึ้งขอบคุณพี่ตีด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือผู้สนับสนุนสุดซี้ดของเรากาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสด้าสองสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสามและโทรศัพท์มือถือ Infinity
อืมขอบคุณมากนะครับฝากด้วยแล้วกันฮะติดตามรายการของเรานะครับกับภารกิจซี้ดสาดของเราทุกคืนวันเสาร์แบบนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ฮะเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย